เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Plants vs Brainrot นครครับ ในคลิปล่าสุดที่ผมลงไป ที่ผมแจกรหัสต้นเหตุ ผมบอกแล้วนะครับว่าผม ส่งไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับไปตรงใต้คอมเมนต์ความคิดเห็นนะครับผมใส่ไว้ตรงนั้นชื่อกับรหัสนะคะทุกคน ใคร ไม่ทันก็อดได้ เพราะผมใส่ไว้ตรงนั้นจริงๆนะ ใช่ผมใส่ไว้ตรงนั้น โอ้โหทุกคนไม่เห็นนี่โอ้โห คือผมใส่ไว้ตรงนั้นจริงๆทุกคนเว้ย ผมใส่ไว้เพราะผมบอกทุกคนในคลิปไว้แล้วผมพิมพ์แล้ว ไม่เชื่อไปย้อนดูได้เลย นะครับ ผมพิมพ์ไว้แล้วจริงๆในคลิปอะ แล้วคือทุกคนบอกว่า add แล้วครับแล้วคือทุกคนอะไป add ใน ID นั้น มีคนหนึ่ง เขาบอกว่า add แล้วครับขอครับ นั่นแหละ ที่ผมเห็นก็คือมัน ผมบอกไปแล้วทุกคนไม่สนใจเลยมั้งนะ ใช่ มันก็ไม่มี อะไรมาก เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นแบบในสมัยก่อนแล้วทุกคน ผมจะทำคลิปแบบในแบบสมัยก่อน ที่ผมเคยเล่น Skibidi World นะครับ ผมจะลองกลับไปเล่นดู ทุกคนอะถ้าผมกลับไปเล่นคลิปนั้นนะไอ้แบบนั้นอะทุกคนอะจำบรรยากาศได้เลยบรรยากาศเก่าๆเดี๋ยวผมสอนหาตัวละครนะครับ นี่ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยอะ นี่นะครับ ผมลบเพื่อนเลย ตรงเนี้ย ใครที่อยากได้ต้นเห็ดนะครับ เพื่อนๆแอดผมมาได้เลย ทุกคนแอดผมมาได้เลยนะครับนี่ชื่อนี้เลย Oreo 020358นะครับ แต่งตัวประมาณนี้แบบนี้เลยนะครับ นะครับ เสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้วผมก็ไปรับเองแหละ นะ แล้วผมวันนี้คลิปนี้ผมจะ มาบอกแค่นี้แหละแต่ผมก็จะเล่นด้วย แล้วผมบอกเลยนะครับผมจะแจก สิ่งที่ผมจะแจกก็คือ โอ๊ยทำไมใส่ไม่เข้า นี่คือสิ่งที่ผมจะแจกผมให้ดูเลย ผมแจก tomato 2ต้นใครเข้ามาใครที่ add สองมาสองคนแรกนะคะผมก็จะรับก่อนเลย สองเน้นย้ำนะคนที่ add มาสองคนแรก นะครับ ใช่แล้วผมก็จะพาทุกคนไปดู map บรรยากาศเก่าๆที่พวกเราเคยเล่น ที่ผมเคยทำคลิป แบบนี้ทุกคนน่าจะจำได้ Skibidi World นะครับ มาดูบรรยากาศเก่าๆกันนะครับแบบนี้ เขา หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็กลับมาใหม่ มันหายไปนานจนมันกลับมานานแล้วอ่ะแล้วผมก็ไม่ได้รู้อ่ะผมหามันไม่เจอทุกคนผมเลยไม่ได้ทำ นี่แบบนี้ทุกคนจำได้ไหม ที่ผมใช้ Speaker Woman นี่ทุกคนอาจจำได้ ถ้าคนที่เคยดูผมมาก่อนก็น่าจะจำได้อยู่ จำได้ดีเลยล่ะ คนที่ผมดูผมในเมื่อก่อนอ่ะ มันจะจำได้แม่นเลย แบบนี้เป็น แบบแรกๆที่ผมทำคลิป เป็นแบบแรกๆนะครับอย่าฟังผิดนะ เป็นแบบแรกๆเลย แล้วผมก็เคยทำผิดพลาดมาด้วยผม เคยลืมขั้นตอนการหาปีตัวหนึ่งผมจะไม่ได้ด้วยว่าคือตัวอะไร ผมก็ไปทำในคลิป short ใหม่ นะครับ แบบบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยเล่นด้วยกัน มันก็เก่ามากแหละ ใช่ มันเก่ามาก มากๆเลยใช่แล้ว นะครับใครที่จำได้ก็คงจะดีผมเคยทำสอนหา Nurse Clockman นะ Speakerman Cameraman จำไม่ได้ Speakerman นะสอน หลายตัวอยู่แหละทุกคน อ๋อมีคนเป็นไททันอยู่ แหม นะครับ ใช่ ผมก็บอกไว้แล้วผมแต่ต่อไม่เป็นมันน่าจะเป็นแบบนี้ ขอเซฟรวมเลย วันนี้เราก็จะมา เล่น นะ แล้วผมจะมาทำอะไร เตรียมตัวก่อนอัปเดตวันที่11นะครับ ใครที่ ดูแล้วควรหาน้ำยาสีแดงนี่เอาไว้น้ำยาจราจรนะครับจราจุน เรา ผมคิดว่าถ่ายไว้ก็ดีนะทุกคนอุ้ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับ นี่ผมไปหามาได้เมื่อคืน ตีว่ะไอ้ผมลงคลิปนั้นไปคลิป ไอ้คลิปแจก ไอดีที่มีต้นมะเขือเทศนั่นน่ะ นั่นแหละพอผมลงคลิปเสร็จผมก็มานั่งเล่นเกม แล้วผมก็ไม่ได้มันมานะครับ อุ้ยลืมเปลี่ยนภาษา นี่ผมไปได้อันนี้มันตัวเล็ก แต่ผมได้ตัวนี้มา ตัวโคตรใหญ่นะครับ อุ้ย นี่ มาดุงดอง อันนี้กาลามารามันไอ้ไม่ใช่ ไอ้มันก็ถูกแล้วนี่หว่ากาลามาแอนกามันมารามัน นั่นคือกาลามารามัน นี่กาปูชีน่า นี่แจงฟุตเตล่าฟุตอะไรก็ไม่รู้ อีกตัวหนึ่งโบมบานทีโร่คอคโคตีโร่นะครับ นี่ผมไปได้มา มีแต่ตัวเฟี้ยวฝาว มะพร้าวไม่แก้วโอ้ยคนนี้เขามี2ตัวแล้ว อุ้ยนี่มันขั้นเทพนี่หว่า แต่ส่วนเขาก็เหมือนจะทำเงินได้น้อยกว่าผมใช่ไหม เขามี 80B ผมมี 764 ใช่ครับผมแค่ออกมาบอกแค่นี้ ครับจบการรายงานไม่ใช่ข่าว นั่นอะไรนะผมบอก ที่ผมออกมาทำก็เพื่อ บอกว่าไอ้คลิปนั้นอะ ใต้คอมเมนต์ มันอยู่ใต้คอมเมนต์ แล้วผมก็มาบอกด้วยว่าผมจะทำคลิปแมปอะไรอีกต่อจากนี้ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กันให้ถึง5ไลค์ก็พอนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย งูงางูงางูงา